กมชาเย็นใบ้คำ
เอือกแองแองอ่ะเอือกแองแอง
ลิ้น
อ่ะ
มังกรลิ้นมังกร
อะไรวะ
อิงอ่าง
ปลาไหล
มึงผ่านทนไหม เอามึง
เอาลงไปให้หมด
เร็วๆ
ปวดเร็วๆดิ เอาอับเอาอิวเอาเอา
อุ้ยอะไรปัดนะคะเนี่ย มึงเหมือนมันนวดไทยอ่ะอีเจี๊ยบชุดอะไรของมึงเนี่ย
ต้อนรับแขกรับเชิญก่อนขอต้อนรับคุณมินพีชญาเข้าสู่รายการ
เรื่องบนเตียงค่ะ โอ้โหนี่เขาคิดมาเขาคิดมาโอ้
ดูข้างนอกเหมือนนวดไทย
แต่ข้างในอ่ะ
ดูข้างในสิก่อน
มึงอยากได้ชุดนอนเหรอ หรือว่าอะไร
ชุดนอนเข้าก็ได้นะคะจะให้สยิวกว่านี้จะก็ใส่ให้ได้ค่ะ
อ่ะพูดแล้วนะ พูดแล้วนะขอลูกค้าจีสติงอะค่ะ แล้วเนี่ยชุดใครชุดมึง
อันนี้ก็ชุดน้องเดีย
เออ
แล้วที่มึงใส่อยู่ก็ชุดน้องเดีย
ก็ชุดน้องเดียคือเขาบอกว่าวันนี้เนี่ย
สรุปว่าไม่มีใครมีชุดมาเลย
ทุกคนลืมชุดเจี๊ยบผิดเองแต่สำหรับมินเนี่ยมินไม่ผิด
ใช่
เออ
เพราะเจี๊ยบไม่บีบอะไรเลยแล้วก็ไม่บอกให้แขกเอาชุดนอนตัวเองมา
ถ้าเกิดเขารู้เขาก็ไม่มาหรอกมึงเนี่ยกูทำเพื่อรายการนะ
อ๋อก็เลยไม่บอกดีกว่า
เนี่ยกู
แล้วสรุปชุดนอนมินจริงๆเป็นสไตล์ไหน
เหมือนชุดเหลือจากตอนกลางวันที่เก่าแล้วอะ
แค่ฟังก็ดูน่าเบื่อแล้วเห็นไหม สรุปว่าชุดนอนเป็นชุดที่น่าเบื่อจากตอนกลางวันและเหลื่อจากตอนกลางวันเอามาใส่
ไม่ใช มันเหมือนชุดกีฬาเออชุดกีฬาผ้าที่มันเก่าอะมันจะแบบผ้ามันจะบาง
เคลียร์คอหน่อยเคลียร์คอหน่อย
มีฝันแบบชอบฝันอะไรแปลกๆไหม
ฝันตลอดเป็นคนฝันบ่อย
จริงไหม
ฝันว่าอะไร
เออมีวันหนึ่งฝันว่า <laughs> มีพี่เจี๊ยบอยู่ในฝันด้วย
จริงเหรอเนี่ยเห็นไหม
ไม่แบบ ไม่เหมือนกับช่วงนี้มันถ่ายแบบช่วงนี้เราถ่ายเลิกเช้ากันบ่อยเนาะฝันว่าตกรถไฟ
อ่า
เหมือนกับว่าทั้งกองอ่ะขึ้นรถไฟแล้วแต่มินอ่ะขึ้นรถไฟไม่ทันเออแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
มินก็วิ่งตามรถไฟแบบแรงมากเลยวิ่งแบบวิ่งตามอ่ะแล้วมินก็แบบพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบจอดก่อนพี่เจี๊ยบก็แบบยืน
อุ้ยในฝันกูยังเลวเลยอ่ะมึง
เออ
ใช่แล้วเสร็จแล้วมินก็เจอพี่อนันดาขี่มอไซค์
อ่า
มินก็เลยแบบเฮ้ยพี่ขอซ้อนตามรถไฟหน่อย
พี่อนันดาคือเล่นเรื่องนี้ด้วยกัน
ใช่พี่อนันดาเป็นพระเอก
แล้วไปจบที่ไหนไปจบที่
วิ่งตามรถไฟแล้วตื่น
อ๋อ
อ้าวแล้วเมื่อกี้ขึ้นมอไซค์แล้วยังไปวิ่งตามรถไฟอีก
ใช่เพราะว่าสุดท้ายอ่ะก็คือไปจอดที่สถานีหนึ่งแล้วก็แบบวิ่งตามรถไฟต่อ
แล้วพี่อนันดา
พี่นายก็หายไป
แล้วคือทำไมถึงฝันแล้วกูต้องเป็นคนเลวขนาดนั้นอะแบบ ตามรถไฟฮะ
แล้วในฝันไอ้เจี๊ยบคอแข็งป่ะ เฮ้ยแต่ตามธรรมเนียมของรายการเรา
อะไร
มันต้องมีการเล่นเกมเกิดขึ้นมา
ใช่เกมชาเย็นใบ้คำ
มา
คือด้วยความที่ตอนเล่นกับก้าว แพ้ก็ไม่ยอมแบบหาว่าแพ้หาว่าเตรียมกันอะไรกันไม่รู้โวยวาย
โวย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 
หาว่าขี้โกงครั้งนี้มินไม่ต้องเล่นเลยดีกว่าให้มินเป็นคนใบ้
เออ โอเค ได้
ใบออกเสียงได้แค่ออ่าง สมมติทีวี
สมมุตินะอะ ทีวี
อีอี
ห้ามพูดคำ
ห้ามพูดคำว่า
พูดทีวี
นั้น
ทีวี
ต้องพูดคำว่าอีโอดอีโอดอีโอดโอด
รีโมทไงเอามินเนี่ยไหนบอกไม่ใบ้คำเก่ง
ไม่ใช่กำลังดูอยู่ว่าแบบออ่างคืออะไร
อธิบายกฎยังไม่รู้เรื่องเลย นี่
ออ่างก็คนที่ทาย จะนั่งตรงนี้เอาเท้าแช่น้ำแข็ง
โอ้โห
คือน้ำแข็งเนี่ย
คนที่ทายต้องชาวแท่งแข็งก็คือสองคนนี้
ใช่
เปลี่ยนใหม่ดีกว่าเป็นคนที่ใบ้เอาไหม
ไม่ ใช่ใช่ใช่ นี่นะคะคุณเชียร์ที่คำพรเลือกหมวดสัตว์ค่ะ
สัตว์ค่ะ
สัตว์แล้วไม่ต้องมา1 2 3เริ่มค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาอ่างเอาอ่าง แมว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ้าวแล้วทำไมมึงไม่แช่ตู้เย็นอ่ะ
แมว
พี่กรณ์ เห็นไหมว่าการโกงเกิดขึ้นแล้วค่ะ
อ้าว
จุ่มนะโอเคห้า
อ่ะจมอุ้ย
เริ่มต่อค่ะเริ่มต่อค่ะ
อุ๋งอุ๋ง
โอ้โห
อุ๋ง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 อูอูออเอาเอาอเอาเอา
อะไรนะ
ยีราฟ
เออ
ยีราฟโอ้โหโอ้ย
เดี๋ยวนะ ยีราฟบ้านมีร้องบุกว่ะ
มึงเร็วๆกูเย็น
ออยอาร์มออยอาร์ม
โอ้ยอัพปลา
เอืออาร์มเอืออาร์มอับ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 
เป็ดบ้านมีร้องอาบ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 
เร็วๆมึงอะตัวดีนะเจี๊ยบมึงอะตัวขี้โกงเลย
เร็วเร็ว
นก นก
โอ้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 
หวยหวย
นกเป็ดน้ำเหรอ
อีอ่อนอวยอวยอีอ่อนอวยอวย
นกยง
อีอ่อนอวยอวยเอาไม่เร็วเร็วเร็ว
โอ้โห
ออกออกโอออกโอโอ
หมา
ออกอ่างออกอ่าง
หมาป่า
อาเออ
หมาอะไรวะ
อาเอียงอีกอื้ออึงอ่ะ
สุนัข
หมาอื้ออึงหมา
สุนัขคือตอบแล้ว
เอียบอ่ะเอียบ
เอียบ
อีออีอ
เล่นอีเล่นอีเล่น
เอากูเล่นตรงไหนวะ
โอ้ยเย็นเย็น
อาอีอา
หมีแพนด้า
อาอีอัมอาอีอัมอาอีอัม
อี
หมา
อองอี อองอี
อ๋องเหี้ยอีหมามีสอง
อาอีอัม
สีขาวกับสีดำหมาลาย
มาบ้านมินพีชญามี
เจี๊ยบกูเย็นโอ้ยเย็นเย็น
โอ N R I หนึ่ง
อะไรเอไอ
เป็นปลาชนิดหนึ่ง
เอียงอู้กุ้ยอม เอียงอู้กุ้ยอม
เดี๋ยวนะโลมาวานวาน
มา
ใช่ไหม
ไอโออาร์
โลมาโลมาโออาถูกแล้ว
โออาร์โออา
หมดยังเนี่ย
โอ้อิงอ้างอร่อยอ่ะ
ปลาเหรอ
อาอาเออาเอียนเอียนน้องไออะไรเอียนเอียน ไออาร์อาอีอา
อะไรวะ
อิงอ้าง
ปลาไหล
อีไม่เสียอึกอึกอึกไอ อา
ปลาหมึกโอ้ยหมดยังไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ย
แม่ใช้คำว่า พอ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 
อุ้ย ง่วงอะเนี่ย
เย็นอ้วนตัดนิ้ว ตัดนิ้วทิ้งไอ้เหี้ยเช
โอ้ย
ตัดนิ้วทิ้งว้าย
โอ้ย
เหี้ยมึงแช่นานมาก
เหี้ย
บีบมันจะได้หายเร็วๆเออ
จริงเหรอวะ
มันเจ็บ
เจี๊ยบจะได้นี่ไงเลือดมันจะได้ผ่อนคลาย
โอ๊ยมันเจ็บ
จะเป็นหมอ
เออกูเป็นหมอมึงเชื่อกู มึงเชื่อกูดูชุดกูซะก่อนกูเป็นหมอมึงดูชุดกูกูจะรักษามึงเองเชียร์ ดูชุดกู
มึงน้ำแข็งถูกไว้เจี๊ยบ
ในกองพี่เจี๊ยบจะทำตัวดีกับมินไหม
เออ อุ้ยก้อนใหญ่
เชียร์มึงไม่เกี่ยวเลยเชียร์มึงไม่เกี่ยวเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เหี้ยก้อนใหญ่ ช่ำ ใส่นมหน่อยใส่นมเออ
ไม่
เฮ้ยผิด
โอ้ยเม็ดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าทำแขก
เฮ้ยผิด เจ๊บอกแล้วว่ารายการนี้สองมาตรฐานตลอด
อะไรของมึงวะ
ทุกคนต้องเตรียมกัน
น้องมันไอ้นี่เอง
เตรียมกันตลอดนี่
เตรียมอะไรอ่ะมึงเอาหมดอะไร
เอาของใช้ภายในบ้าน
มั่นใจนะ
มั่นใจ
อ่ะมึงเลือกเองนะมึงเลือกเองนะ
เลิกเองนะเร็วๆ
ลงไปมึงลงไป
โอ๊ยโอ๊ย
อ่ะ
อุ้ยเร็วเร็วเร็ว
อ่ะ
โอ้อีอี
ทีวี
อา
ทีวี
อีอีไออีเอออาไอ
โทรทัศน์
นี่
อิวอ้าวอ่ะอิวอ้าวอิวอ้าวอ่ะอิวอ้าวเออ
ไมโครเวฟไมโครเวฟตู้เย็นตู้เย็น
เออ
อุ้ยเร็วๆดิเร็วๆอู้เยี่ยมมึงเร็วๆเชียร์
เดี๋ยวนะ เก่งเหมือนมึง
ออนอ้างเอ้ย
พัดลมพัดลมพัดลมเยี่ยมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
พัดลมแป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
สตาร์เต้นเอ้ยเอ้ยอักเอออาไอเอเอไม่
ไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้
เครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้าเยี่ยเร็วเร็ว
เอาไอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดคำนั้น
เอาไอเอาอับอ้าวไอ
โอ้ไมโครเวฟ
อิวอ้าวอิวอ้าวเออเออ
มึง acting ดีนะเดี๋ยวก่อนนะมึงนี่ acting เก่งเนาะหน้าเกินขางมากนะ เอาลงไปให้หมดเร็วๆ
ไอ้เหี้ยกูปวดเร็วๆดิ
เอาอับอ้าวอิวอ้าว
กูรำคาญมินมากเลยอะเอาแบบ ข้าวเลยนักหนา
ใครให้เลือกบทนี้
เอา
หมด
นั่นแหละตีนกูก็จะขาดอยู่แล้ว
เอาข้าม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 
โอ้โหโคตรยากเลยโอ้ยอีไอ
เอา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 
อิวอ้าวอ่ะอิวอ้าวอิวอ้าวอิวอ้าว
เอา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 นั้น
อีไอ เอาไอเอาอับอ้าวเอาอับอ้าวอิวอ้าว ใครบอกให้เลือกบทนี้เล่า
โอ้ยอย่าร้องไห้โอ้โอ้โอ้ไม่ต้องร้องไห้อ่ะซับน้ำตาเจี๊ยบ
เรานี่มันจะไม่กู
ซับน้ำตาก่อน
อ้ามอ้ามอันนี้อ้ามอันนี้อ้าม
อ่ะข้ามนะข้ามไหม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาเอาเอา
A N E A N อ๋อ I A N A N เอาอ่องอ้าวอ่ะไอ
เอาเอา
ไมโครเวฟ
อ้า
โอ๊ยเร็วๆ
ไอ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  I I I
เครื่องปรับอากาศ
ไอ
อันเออีอ่ะอ้าว
ตะหลิวตะหลิวกระทะหม้อตะหลิวตะหลิวตะหลิว
ตะหลิวถูกแล้วตะหลิวถูกแล้ว ไอ
ไอ้
ไอ้
ไม่แขวนราวแขวนเสื้อ ตู้เสื้อผ้า โอ๊ย
กินอันเดียว
สรุปบทลงโทษคือให้กิน
ให้กินอันนี้ห้ามกินน้ำ
อ๋อถ้าน้ำมึงก็ให้กูกินน้ำที่อันนี้ฮะ
ใช่เอามึงพูดเองนะ
แล้วมินเป็นอะไรล่ะ
อ่ำอับอ้าวอ่ำอับอ้าว
เอาจริงกูแพ้เพราะอ่ำอับอ้าวเนี่ย
จนต้องข้ามอ่ะ
อร่อย
ไม่รู้เอียไอ เอาไอไออูอิน
มึงกินไปทั้งคำเลยดิจะได้เร็วๆ
มึงไม่ได้กินเองอ่ะ
มาโอเคคุยเรื่องความรักกันต่อ
อักอักเอกอาอาอูอาไอ
รักครั้งแรกอายุอะไร
รักครั้งแรก รักครั้งแรกตอน
7 ขวบ
หัวหน้าห้องมาชอบหัวหน้าห้องมา
แอบชอบผู้ชายข้างห้อง
เอ้ย
ไอ้หนังที่ใบเฟิร์นเล่นน่ะชื่อเรื่องอะไรนะที่เล่นกับมาริโอ
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักอ่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
มีเลย
เฮ้ย
ใช่
จริงเหรอ
ไม่ได้เคยไปบอกเขาเหรอ
ไม่เคยไปบอก
ทำไมอ่ะ
ก็ puppy love อ่ะ
คือสเปคคือเป็นยังไงอ่ะคนนั้นขาวตี๋หรือยังไง
เออ
เขาก็ขาวนะ
และรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเด็ก7 ขวบถึงชอบกันได้อ่ะ
ไม่ตอนนั้นคนแซวเยอะ
เดี๋ยวนะคนยุ
เอ
แบบเฮ้ยเอ้ยไอ้นี่ไงอย่างเงี้ย
เอ้ย แบบเอ้ยเทพมินเทพมินอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย7 ขวบมีเซลกันเงินเหรอ
คนล้อจนร้องไห้แล้ววิ่งเข้าห้องน้ำเลย
เฮ้ย
ก็ฉันชอบจริงๆเนี่ย
ร้องไปร้องมาเอาชอบเขาเฉยเลย
รู้สึกอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่จะว่าไปอ่ะขาวๆตี๋ๆที่สเปคมาถึงตอนโตนะเอ้ย
รู้สึ ก สูงด้วยสูงด้วย
เอ้ย
ขนมโกนี่ยังติดคอกูเลยนะ ขอน้ำมาดิ ขนม
เอาน้ำมา
เขาบอกห้ามกินน้ำ
ห้ามกินน้ำ 1
แกให้กูไป
ไม่บทลงโทษ
ชั่วโมง
กินก็ได้
พี่อ้นห่างกันกี่ปีนะมิน
มึงไป
9 ปี
เคยคบใครที่แบบอายุแบบห่างๆขนาดนี้ไหม
ไม่เคยเลยคือมินรู้สึกว่าอย่างผู้หญิงอะเราจะคิดละเอียดใช่ป่ะเราจะคิดอนาคตเยอะ
มี plan ชีวิต
มี plan แต่บางคนเขาก็แบบไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยพอมาเจอพี่โอ๊ตอะซึ่งเป็นนักออกแบบวางแผนการเงิน
อืม
แล้วตอนแรกก็เรียนคอร์สด้วยกันแล้วก็เขาทักมาคุยเรื่องงาน
อืม อ่า
แบบไม่ได้มีจีบเจิบอะไรเลยทั้งสิ้นอันนี้คือแบบ
อืม แสดงว่าตั้งแต่ในคอร์สเนี่ยเขายังไม่ได้ชอบ
ไม่ได้ชอบเลยพอเขาถามว่าแล้วเป้าหมายมินเป็นไงมินตอบยาวมากเลยมินแบบว่าก็
เออ
ก็บอกถึง150เป้าหมายอะ
ตอบ 150
จริง
คุยกันประมาณ2 เดือนออกก็จะครบเป้าหมาย
เออ <laughs>
เขาไม่เคยเจอ
อืม
เขาก็เลยรู้สึกแบบชื่นชมตอน
อืม
แรกมาจากชื่นชมก่อน
อ่า
ชื่นชมว่าแบบเฮ้ยเก่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเราก็ทำงานยุ่งๆเหมือนสไตล์เราอะยุ่งๆทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนกระทั่งเขาอะส่งช็อกโกแลตมาให้ที่
อ่า อืม อืม
อ๋อที่บอกไง
กอง
ที่บอก
ใช
เหนื่อยไหมค่รับ
แล้วระหว่างก่อนที่จะส่งช็อกโกแลตอะเขาไม่มีทักมาบ่อยๆไม่มีอะไรอย่างงี้หรอ
ช่วงแรกๆอะงาน 100%
คุณมินครับตัวนี้กำลังขึ้นครับตัวนี้ขอให้ถอตัวนี้ออก
ใช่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 
อ๋
ครับคุณมินครับ
อะไรอย่าง
อ
อย่างนี้อ่ะ
เงี้ยแต่ว่าเขาเก่งนะเขาเก่งมากเราก็เลยแบบเฮ้ยคนคนนี้เก่ง
อืม เฮ้ยเหมือนอารมณ์แบบมาจากจุดแบบว่าเฮ้ยมองคนนึงเก่งคือชื่นชม
เหมือนใช่ เหมือนแต่ละคนมี skill ที่แต่ละคนไม่มีพอเราเห็นด้านดีของกันและกันเงี้ยเราก็เลยเหมือนพึ่งพาอาศัยกันก่อนก็แบบเฮ้ยพี่มีอะไรแบบช่วยอะไรเงี้ย
ต่างคนต่างชื่นชม อืม อืม อื มช่วยเป็นแฟนพี่ได้ไหมครับ
จะสับเปลี่ยนหุ้นตัวนี้ให้ครับ
ไม่แล้วพอมัน turn มาเป็นแบบการคุยที่มันเริ่มจีบกันแล้วมันคนละแบบเลยไหม
คนละแบบคนละแบบเลย
จริงเหรอ
ปีแรกคือแบบปรับตัวเยอะมาก
แล้วเวลาทะเลาะกันนี่ใครเป็นคนง้อ
ทั้งสอง
สมมติมินง้อมินง้อไง
เป็นอารมณ์แบบตัดภาพมาอีกทีคือเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นทั้งสองคน
อ๋อเพราะมินมันขี้ลืมไงความจำเสื่อม
ใช่ โกรธแล้วก็ลืม
ลืมไปแล้วว่าโกรธ
ไม่แต่ดีนะคือนี่แบบนิสัยแบบเขาเรียกไม่หยุ่มหยิมไง
ใช่ ไม่หยุ่มหยิมใช่ไม่หยุ่มหยิมเลยไม่ขี้หึงไม่หยุ่มหยิมไม่อะไรอย่างเงี้ยเลย
แล้วครั้งนี้มองเป็นยังไงบ้าง
ก็ปัจจุบันก็ดีนะแบบอนาคตไม่ได้คาดหวังพอเป็นเจ้าแม่วางแผนแล้วคาดหวังแล้วมันเฟลอะ
ใช่เพราะว่าที่ถามเนี่ยเพราะเห็นว่าวางทุกอย่างไว้แบบมองไกลไงแล้วกลับอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบฟรีสไตล์ที่สุดละในชีวิตนอกคือเรื่องอื่นเนี่ยเราคิดว่าเราพอจะคุมได้แต่เรื่องความสัมพันธ์อ่ะมันไม่ใช่ logic มันเป็นความรู้สึก
นี่
เราเคยเป็นคนที่ทุกอย่างต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดแล้วบางอย่างที่ผิดหวังแล้วบอกมันทำให้เราเสียใจอย่างเงี้ยบางคนเขาก็เป็นคนที่กำลังผิดหวังกับเรื่องใดๆเรามีวิธีทำให้ตัวเองกลับมาดียังไง
ทำไมอยู่ดีดึงดราม่าวะ
แมน ไม่ได้มันต้องมีสาระบ้างนิดนึง
ทำไม มันอ๋อเหรอ อ๋อรายการนี้มีสาระด้วยใช่ไหมคะ
กูก็ขนลุกอยู่เหมือนกันเนี่ยว่าจู่ๆก็มาแบบนี้
ดูดีเจี๊ยบก็มาแบบนี้งงมินก็แบบเปลี่ยนลมไม่ทันเลย
ขนลุก ถามในมุมของมินบ้างดีกว่า
มุมของมินเหรอคือต้องบอกก่อนว่าเป็นความโชคดีของมินที่แบบมีพ่อแม่น่ารักมาก
เออใช่
จริงจริงจริง
พ่อแม่นี่คือแบบขุมพลังของมินเลยทุกครั้งที่ผิดหวังกับอะไรก็ตามนะจะกลับไป reset ที่ฐานที่มั่นคงที่สุดก็คือพ่อแม่ก็คือแบบว่าฉันรักตัวเองให้เป็นก่อนแล้วก็ถ้ามันอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะฐานครอบครัวดีฐานเราแข็งแรงอ่ะฐานต่อไปก็จะแข็งแรงเอง
นี่ ก็คือมองไปข้างหน้าเนาะ
ก็แบบ ก็ถ้ามันดีก็ดี มองไปข้างหน้าไม่ต้องดราม่าไม่ต้องเวิ้นเวอร์ไม่ต้องจมอยู่กับสิ่งที่มันทำให้เราแบบถ่วงพลังงานเราอะ
นี่
มินก็จะไปอยู่กับเพื่อนไปอยู่กับเพื่อนที่ตลกไม่อยู่คนเดียวจะไม่อยู่คนเดียว
ไหม
ถ้าช่วงไหนอกหักนะเพื่อนทุกคนจะแบบต้องมา
เคยอกหักด้วยเหรอ
มา
ใช่
จริงไหม
ไม่แบบคือความรักไม่สมหวัง
เออ
ไม่ใช่อกหักความรักไม่สมหวัง
จริงว่าอ๋อ
แล้วก็แบบ
ไปต่อไม่ได้นะ
เราก็แบบ ใช่เพื่อนทุกคนก็จะต้องแบบผลัดกันมานอนด้วย ประมาณอาทิตย์หนึ่งมินหายละ
ฟื้นตัวเร็วมาก
จริงเหรอ
เพราะหลังจากหนึ่งอาทิตย์มินบ้างานเลย
ไม่เพราะว่ามินลืม
<laughs>
เกิดอะไรขึ้นกับกูนะ
มินลืมจริง
เนี่ย มึงไม่ใช่คนดี
ใช่
นะมึงเกือบดีแล้วแต่มึงไม่ใช่คนดี
ใช่
เป็นมุมมองที่ดีเนาะเพราะว่าบางคนเห็นมินเนี่ยแบบว่าอาจจะอยู่ในลุคแบบดาราดูแบบใสๆนู่นนี่นั่นแต่ตัวจริงเขาเป็นคนที่มีความแมนแล้วก็มีความคิดที่ดี
ดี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  ใช่ใช่ใช่
เห็นไหมดูดีอะดูดีอะ
ดูดิ
ดูดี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 
ดูดีอะดูดีอะดูดีมากเลยแต่เป็นเรื่องที่เราชื่นชมเขาถ่ายละครเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนง่ายๆอยู่ยังไงกองกินอะไรก็คืออยู่ได้แบบไม่ได้เรื่องมากอะไรเลย
สรุปได้ดีอ่ะ
อืม
เป็นคนที่น่ารักมาก
อืม
ดีใจมากที่มินมาเป็นแขกรับเชิญให้เรานะคะน่ารัก
ใช่
ก็ happy นะวันนี้ไม่ได้รู้สึกเหมือนมาทำงาน
มากๆเลย
เออ
เหมือนมาแบบ chill ๆมากกว่า
แต่จริงๆทุกคนบอกว่าเหนื่อยมากนะเวลามารายการพวกเรา
จริงคนนี้ขำมากเลยจริง
ขำ
ต้องขอบคุณมากเนาะ thank you มากขอบคุณ
อ่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
มินค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกับเรื่องบนเตียงเจี๊ยบเชียร์เฮีย
ใช่
Channel แล้วก็อะไรนะมินิ
มินมิน
เมา
มินมินมิน
มิ
มา ลองใบ้ดิ
ไม่
แค่ลองเฉย
อ่ะหนึ่งสองสาม
ไป
หุย
เม็ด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 
เม็ดเม็ด
อะไรละเอ็ดอะไรละเอ็ดอะไรละ
อีอ้วงอ้วง
อังมังคุด
อ้วงอ้วงไอไอเอส
เอาลงไปเลยเอาลงไป
คำนี้เลยคำนี้เลย
กูจะไม่ว่าอะไรเอือกแองแองอ่ะเอือกแองแอง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ลิ้นมังกรลิ้นมังกร ลิ้นจี่
ผลไม้ที่ไหนเนี่ย
คือเชียร์หน้าเหมือนมังกรนะพีชญาหมดสภาพแล้วค่ะตอนนี้
เดี๋ยวนะรู้จักแต่แก้วมังกรนะ